อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ พวกเราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ ตั้งใจฟังก่อนที่จะฟังขอให้ทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนด้วยเถิด พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบ มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเริ่มวันใหม่ โดยรู้เถิดว่าใครเป็นจอมเจ้านายของเจ้า ในขณะที่เจ้าวางแผนการสำหรับวันนี้ จงจำไว้ว่าเราเองเป็นผู้ควบคุมทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตของเจ้า ในวันที่ทุกอย่างดูจะดำเนินไปอย่างราบรื่นตามแผนการของเจ้า เจ้าอาจไม่รู้สึกว่าเราอยู่ด้วยและควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่ง แต่วันนี้ขออภัยค่ะ แต่ในวันที่แผนการของเจ้าถูกขัดขวาง จงมองมาหาเรา เราอาจกำลังทำสิ่งสำคัญบางอย่างกับชีวิตของเจ้า บางสิ่งที่อาจไม่เหมือนกับสิ่งที่เจ้าคาดหวัง เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากที่ในเวลาเช่นนี้ เจ้าต้องติดสนิทอยู่กับเรา และยอมรับว่าวิถีทางของเราดีกว่าของเจ้า ลูกเอ๋ย จงอย่าพยายาม หาคำตอบว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเจ้า แต่จงวางใจเราและขอบคุณเราถึงสิ่งดีที่กำลังจะมาถึง เพราะเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้า และแผนงานเหล่านี้ เป็นแผนงานที่ดีอย่างแน่นอน อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อ เก้า ถึงข้อ สิบเอ็ด เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น เพราะเหมือนฝนและหิมะ ลงมาจากฟ้าสวรรค์ และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลกแล้วทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อทั้งในเมล็ดพืชแก่ผู้หว่าน และอาหารแก่คนกิน ทำนองเดียวกัน คำของเราที่ออกมาจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆ แต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไป ทำนั้น เสร็จสิ้น เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด พระยาเวห์ตรัสว่า เรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำลายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูก พระองค์ทรงตรัสว่าให้เรานั้นวางใจในพระองค์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะฝากไว้กับพระองค์ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นตาม แผนการของเจ้า เจ้าไม่รู้หรอกว่าพระองค์พวกเราไม่รู้หรอกว่าพระองค์นั้นได้ทรงสถิตอยู่กับพวกเราตลอดเวลาคอยจัดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพวกเรา พระองค์ทรงว่าถ้ามีสิ่งใดมาขัดขวางก็ขอให้พวกเรามองหาพระองค์ที่พระองค์จะ เข้ามาช่วยปกป้องเราให้เรานั้นได้พ้นจากพ้น พ้นจาก สิ่งชั่วร้ายต่างๆพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นคอยรักและคอยตักเตือนสั่งสอนคอยปกป้องพวกเราทุกคนตลอดเวลาลูกๆทุกคนขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าใจที่กระหายและเหน็ดเหนื่อยใจที่ทนทุกข์ลำบากใจที่หมดหวังทุกอย่างจงเข้ามาพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตหล่อเลี้ยงหัวใจให้ชีวิตใหม่แก่พวกเราแม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลมาจากใจ และมาทำให้พวกเราได้มีความสันติสุข พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ หันเข้ามาและ อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ขอจะขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับ ทุกคนที่ได้ทำบาปต่อพระองค์ และขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตาอย่าให้เกิดภัยพิบัติร้ายๆขึ้นมา ในขณะนี้เหตุการณ์ร้ายๆนั้นได้เกิดมาอย่างมากมาย เกิดจากธรรมชาติ ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองให้ภัยพิบัติจากธรรมชาติจงหลุดพ้นไปที่จะไม่เข้ามาทำลายประเทศหนึ่งประเทศใด ลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตา ชำระล้าง สิ่งชั่วร้ายความบาปที่ทุกคน ได้ กระทำ ขอให้ ทุกคนที่จะไม่ทำบาป ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะให้คนไทยทุกคนรักใคร่สามัคคีกัน ไม่คิดทำลายกัน ช่วยกันที่จะให้ประเทศเดินทางไปในทางที่ดี และลูกขอฝาก ประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า เพราะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยประเทศอิสราเอลได้นอกจากพระองค์ผู้เดียว ลูกรักและสงสารประชาชนอิสราเอลที่กำลังได้รับภัยจากสงครามขอให้ยุติ ให้สงครามยุติลงและที่จะไม่กลายเป็นสงครามโลก พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตา ที่จะยกโทษความผิดบาปให้กับประเทศประเทศสหรัฐอเมริกาที่ อาจจะมี ผู้หนึ่งผู้ใดที่ทำไม่ถูกต้องคิด ทำลาย ก็ขอให้พระองค์นั้นได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาที่กำลังได้รับภัยจากธรรมชาติ ใน อัคคีภัยในครั้งนี้ที่ แอล เอ พระองค์เจ้าข้าขอให้พระองค์นั้นเมตตาให้ ไฟนั้นยุติลงที่จะไม่ลามไปที่ไหนอีกแล้ว และขอให้พระองค์ทรงเมตตาให้ เขาเหล่านั้นที่ถูกไฟไหม้ ได้มีที่อยู่ที่หลับนอนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ ทุกคนที่มีทรัพย์ที่จะช่วยกันสนับสนุนช่วยเหลือประเทศ ที่จะช่วยเหลือ แอล เอ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับ ประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะ รับในการสาบานตนที่จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับเขาให้สติปัญญาเขาและ ที่จะนำพาเขาให้นำประเทศสหรัฐอเมริกาไปสู่สันติสุขและเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูก ทุกคนเมื่อทูลขอไม่ว่าจะขอสิ่งใดพระองค์ทรงเมตตาประทานให้และช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไป ในทางที่ดีพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเรื่องเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ